เราเตรียมอุดมศึกษาเรามาร่วมใจพระเกี่ยวเราแม้พระพรชัยจากสวรรค์สีชมพูชูเชิดไว้ให้พวกพันเป็นมิ่งขวัญสนิทอยู่คู่เรา เรียนเราเด่นเล่นเราดีกีฬาเลิศหวังจะเทิดจึงทุกผู้รู้รักษาใครยามเหยียดเกียรติต่ออย่ารอรา ทำกายาใจเรายังน้อมพลี เรียนเราเด่นเล่นเราดีกีฬาเลิศหวัง
อุดมศึกษาพัฒนาการลำลูกกา ผมณเรศ คุชิตา ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ซึ่งได้รับมอบหมาย จากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเมื่อสักครู่นะครับพี่แจ๊คพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนั้น โทรเข้ามาติดภารกิจด่วนพี่แจ๊คอยากจะมาเจอ อยากจะมาพบน้องๆหนูๆพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็คณะครูบาอาจารย์แต่เนื่องจากติดภารกิจด่วนจริงๆจึงได้มอบหมายให้กระผมและทีมงาน ซึ่งความห่วงใยของพี่แจ๊คพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง ที่มีต่อพี่น้องประชาชนคนปทุมธานี ในสถานการณ์ภาวะวิกฤตโควิด -19 ที่กำลังกลายสายพันธุ์มาเป็นโอไมครอนอยู่ณเวลานี้ ทางพี่แจ๊คนั้นไม่ได้นิ่งนอนใจครับ พี่แจ๊คส่งทีมงาน ลงพื้นที่ทำการ ป้องกันระงับยับยั้งในการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2563 จนถึงณเวลานี้ พี่แจ๊คนั้นทำงานด้วยความหามรุ่งหามค่ำทำงานด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทเพื่อพี่น้องประชาชนคนปทุมธานี ไม่มีวันหยุดราชการ และนี้นะครับทางพี่แจ๊คเองก็ได้เป็นห่วงเป็นใยลูกหลานที่กำลังจะเปิดเทอม จึงได้ส่ง ATK ให้กับโรงเรียนต่างๆในจังหวัดปทุมธานีล็อตแรกนะครับแล้วก็จะมีล็อตต่อๆไป พร้อมทั้งนะครับวัคซีนต่างๆนั้นพี่แจ๊คก็หามาให้พี่น้องประชาชนคนปทุมธานีเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยที่ได้รับวัคซีนมากที่สุด แม้กระนั้นนะครับจังหวัดปทุมธานีเองก็ต้องการไม่ตก ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการประคับประคองในสถานการณ์ เป็นจังหวัดนำร่องนะครับในการป้องกันแก้ไขปัญหาจาก การระบาดของโควิด -19 นอกจากการฉีดพ่นณเวลานี้นะครับตามที่เราได้รับแจ้งข่าวสารข้อมูล เราจะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ในการไปล็อกจุดต่างๆให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อสร้างความปลอดภัยสร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านให้กับทุกคน และในเวลานี้ทางอำเภอลำลูกกาส่วนหนึ่งของท่านนายกหญิงและนายกสุภาพท่านก็มีทีมงานที่ทำงานด้วยความคล่องแคล่วว่องไวเข้มแข็ง และก็อีกส่วนหนึ่งทีมงานของอดีตท่านสส ที่ผมต้องนำเรียนท่านนะครับท่านดร.เกียรติศักดิ์ส่องแสง ก็เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกัน กับอบจ.ของท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างที่นำส่งผู้ป่วยแบบหามรุ่งหามค่ำเช่นเดียวกัน ฉะนั้นพี่น้องครับ ลูกหลานของเราก็จะปลอดภัย ถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันทุกภาคส่วนต้องร่วมกันพร้อมทั้งท่านผอ.พิษณุเองก็เช่นเดียวกัน ท่านย้ายมาที่นี่เมื่อวันที่ 28 ก่อนที่ท่านจะย้ายมาอยู่ที่เทพศิรินทร์ผมเองก็ได้มีโอกาสนะครับนำทีมงานไปฉีดพ่นพร้อมกับตรวจ ATK ให้กับนักเรียนวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับทางโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการศึกษาของลำลูกกาก็เชื่อมั่นนะครับว่าเป็นโรงเรียนที่มีประสิทธิภาพซึ่งอยู่ในเขตของท่านนายกดี และส่วนหนึ่งนะครับในนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี หากพี่น้องต้องการจะปรับปรุงเปลี่ยนอาจจะปรับปรุงส่งเสริม ในการพัฒนาท่านต้องติดต่อทางสจ.โอภาสรักหอมนะครับท่านสจ.ในพื้นที่พร้อมทั้งอีกท่านหนึ่งเป็นสจ.ในพื้นที่เช่นเดียวกันที่ดูแลเขตติดต่อ คุณพี่ ประภาสสุขเอี่ยมนะครับท่านสจ.กำนันทั้งสองท่านเป็นคนที่ทำงานด้วยความฉับไว เป็นคนที่ทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและทุ่มเทจึงอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนครับว่า ในความดูแลของพี่แจ๊คพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง ไม่เฉพาะแต่โควิด -19 ไม่เฉพาะแต่วัคซีนแต่พี่แจ๊คกำลังทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนคนปทุมธานีให้ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขมีความสบายอย่างเช่นคลองต่างๆณเวลานี้ท่านก็ได้ทำคลอง1ถึงคลอง14มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและมีการขุดลอกคูคลองตอนนี้นะครับคลองสวยน้ำใส จึงเป็นที่มาของคำว่าชีวิตที่เหลือเพื่อปทุมธานีนี่ครับคือพี่แจ๊คทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนซึ่งในวันนี้ผมในฐานะผู้ที่รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับภาวะวิกฤตโควิด -19 ก็จะไปฉีดพ่นทุกที่ทุกแห่ง นะครับที่ได้รับร้องขอมาโดยเคลื่อนที่เร็วอีกส่วนหนึ่งในโรงเรียนเคหสถานต่างๆเราก็ทำทุกที่ทุกโรงเรียนฉะนั้นวันนี้นะครับก็จะฉีดให้ทุกห้อง ทุกห้องเรียนพร้อมทั้งด้านนอกนะครับด้านนอกบริเวณด้านนอกตรงไหนที่รถเราเข้าได้และหรือตรงไหนที่มีอุปสรรคและต้องการให้เราฉีดเราจะฉีดพ่นให้ทุกที่ให้พี่น้องให้ครูบาอาจารย์ให้น้องๆหนูๆได้รับความอบอุ่นใจในภาวะเช่นนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีทางจังหวัดปทุมธานีโดยการนำของพี่แจ๊คพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนั้น มีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะให้ทางอบจ.นะครับผลักดันสนับสนุนส่งเสริมทางอบจ.นั้นยินดีที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนท่านให้โอกาสกับทีมงานท่านให้โอกาสกับพี่แจ๊คแล้วขอให้ทุกท่านใช้งานเราเราคือผู้รับใช้พี่น้องประชาชนวันนี้นะครับก็มีหลายท่านนะครับที่จะพบกับพี่น้องประชาชนขอบคุณครับ
ท่านหนึ่งนะครับท่านดร.กิตติศักดิ์ส่องแสงนะครับที่ปรึกษาพิเศษนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีแล้ววันนี้ท่านนำทีมงานมาฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อให้กับเราด้วยนะครับขอเรียนเชิญครับ
กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับท่านอาจารย์ ทุกท่าน ท่านนายกนะครับพื้นที่ ท่านกำนัน ครับท่านสจสมาชิกสภาจังหวัดท่านผู้ใหญ่บ้าน ผู้ปกครองเครือข่าย ครับนักเรียนที่รักทุกคน ครับเพื่อเป็นการรักษาชื่อเสียงของจังหวัดปทุมธานีซึ่ง นะครับท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง หนักในเรื่องนี้ตั้งแต่แรก ท่านเป็นผู้ริเริ่มนะครับนำพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานี เพื่อรักษามาตรการป้องกันเชื้อโรคโควิด -19 ได้ผลมาโดยตลอด นะครับโดยท่านได้จัดหาทั้งเจลทั้งแอลกอฮอล์ทั้งแมส พร้อมทั้ง วัคซีนทางเลือก ซิโนฟาร์ม นะครับมาให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีให้ได้รับความปลอดภัยแล้วก็อบอุ่น แล้วก็ตระหนักถึงเรื่องของเศรษฐกิจการทำมาค้าขายชื่อเสียงของจังหวัดมาได้เป็นอย่างดี จนกระทั่งถึงวันนี้ ท่านก็ยัง ขอความร่วมมือไปยังภาคส่วนต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนนะครับซึ่งเป็นที่รวมของบุตรหลานจำนวนหลายพันคนที่นี่ และที่โรงเรียนอื่นๆดังนั้นเมื่อจะมีการเปิดเทอมท่านจึงได้ตระหนักนะครับถึงความปลอดภัยจากโรคร้ายเชื้อโรคโควิด -19 ท่านจึงได้มีมาตรการเพื่อที่จะขอความร่วมมือจากนักเรียน จากผู้อำนวยการจากผู้นำนะครับท้องที่ท้องถิ่นนะครับเพื่อช่วยกันรักษาความปลอดภัยสร้างชื่อเสียงรักษาชื่อเสียงรักษา นะครับเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของเศรษฐกิจนะครับของจังหวัดปทุมธานีให้ดำเนินการต่อไป ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับแทนท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีของเรา วันนี้จังหวัดปทุมธานีเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก นะครับในด้านของการป้องกันมาตรการ ป้องกันโควิด -19 นะครับในระดับต้นๆของประเทศต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณท่านดร.วีรศักดิ์นะครับและในนามของตัวแทนคณะผู้บริหารและคณะครูของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกสุภาพอุดมเล็กนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำลูกกาในฐานะนายกสมาคมผู้ปกครองและครูครับได้กล่าวขอบคุณทีมงานของท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างครับขอเรียนเชิญครับ
ครับก่อนอื่นก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านคำรณฤทธิ์ ธูปกระจ่างแล้วก็ทีมงานนะครับ ที่ได้ นะครับมาพบปะพี่น้องประชาชนแล้วก็มอบหลายๆอย่าง นะฮะให้กับพี่น้อง ชาวปทุมธานีลำลูกกาของเรา ผมในนามของ นะประธานชมรมผู้ปกครองของโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ท่านคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างและก็ทีมงาน นะฮะ ที่ท่านได้มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนชาว จังหวัดปทุมธานีของเราโดยเฉพาะนะในเรื่องโรคนะครับโควิดที่ นะสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้อง นะครับ ชาวจังหวัดปทุมธานีของเราท่านมีความห่วงใย ท่านเคยทิ้ง นะดูแลช่วยเหลือพวกเราตลอดนะในเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโควิดนะท่านมียามีวัคซีนนะมีเครื่อง พ่นฉีดนะมีหลายๆอย่างที่ นะเพื่อจะได้มาดูแลและก็ป้องกันพี่น้อง ชาวจังหวัดปทุมธานีโดยเฉพาะพี่น้องชาวลำลูกกาของเรา นะผมในนามของชมรมผู้ปกครอง นะของโรงเรียนตอนเตรียมอุดมก็ต้องขอขอบคุณ ท่านคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างและก็ทีมงาน เป็นอย่างยิ่งนะฮะและก็คิดว่า ในอนาคตต่อไปท่านคงจะไม่ นาทอดทิ้ง นะพี่น้องชาว ลำลูกกาของเราผมเชื่อว่า ท่านคงจะผลักดันงบประมาณต่างๆนะฮะมาให้กับ โรงเรียนเตรียมอุดมของเราเพราะโรงเรียนเตรียมอุดมของเราเนี่ยยัง มีอีกหลายๆเรื่องหลายๆอย่างยังมีโครงการอีกมากมายนะที่จะต้องพัฒนาให้กับ โรงเรียนของเราโดยเฉพาะในเรื่องการศึกษานะท่านก็ห่วงใยนะท่านปรารภกับผมอยู่ตลอดว่า มีอะไรที่นะที่ท่านจะช่วยเหลือท่านจะดูแลได้ก็ให้ไปบอกให้ไปปรึกษาเลยกันนะฮะผมในนามของประธานชมรมของโรงเรียนเตรียมอุดมก็ต้องขอขอบคุณท่านคำรณวิทย์เป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะทีมงานนะจริงๆแล้ววันนี้ท่านตั้งใจจะมาพบปะพี่น้องประชาชนนะโดยเฉพาะนักเรียนนะที่กำลังจะเปิดเทอม ในช่วงวันสองวันนี้แล้วก็มีสิ่งใดที่ผมเชื่อว่าโรงเรียนเตรียมอุดมของเราเนี่ยต้องการความช่วยเหลือจากท่านนะผมมั่นใจว่าท่านไม่ทอดทิ้ง นะครับ พี่น้องชาวลำลูกกาของเราอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากนะครับผมในนามของประธานชมรมก็ต้องฝากทีมงานของท่านด้วยนะครับบอกว่าพวกเราทุกคนพร้อมทั้งผอ.เนี่ยฝากขอบคุณท่านคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะฮะที่ไม่ทอดทิ้งแล้วก็ห่วงใยพวกเรานะก็คิดว่าท่านคงจะดูแลพวกเราไปตลอดนะครับครับก็ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับนะฝาก บอกท่านด้วยนะครับว่าพวกเรานะฮะ นะครับขอบคุณมากครับ
เราเตรียมอุดมศึกษาเรามาร่วมใจพระเกี่ยวเราแม้พระพรชัยจากสวรรค์สีชมพูชูเชิดไว้ให้พวกพลันเป็นมิ่งขวัญสนิทอยู่คู่เรา เรียนเราเด่นเล่นเราดี กีฬาเลิศหวังจะเถิดจึงทุกผู้รู้รักษาใครยามเหยียดเกียรติต่ออย่ารอรา ทำกายาใจเรายังน้อมพลี เรียนเราเด่นเล่นเราดี กีฬาเลิศหวังจะเถิดจึงทุกผู้รู้รักษาใครยามเหยียดเกียรติต่ออย่ารอรา ทำกายาใจเรายังน้อมพลี